สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ จะพามาดู ไผ่ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ <coughs> สมัยก่อน ตอนที่เราปลูกใหม่ๆ เราก็ไม่รู้เนาะ ว่า เพราะว่าเราจะต้องตัด แล้วมันจะแตกใหม่เนาะ พอเรา เราคิดว่าเรา ปลูกเฉยๆ เดี๋ยวมันก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่ แต่อันนี้มันเป็น เมล็ดพันธุ์นะคะ เราซื้อเมล็ดมานะคะ หลายปีแล้วกว่าจะโตแค่นี้ ประมาณ เกือบ เกือบสิบปีอะ เกือบสิบปีอะกว่าจะโตแค่นี้ เพราะเราไม่รู้ไง เราก็ปล่อยเขาไปเรื่อยอะ ปล่อยเขาไปเรื่อย อยู่ในกระถาง มันก็ มันก็โตได้หน่อยเดียว มันไม่โตไปไหนอะ เพราะว่า ถังมันเล็กไง แต่เราก็ เราไม่มีที่ปลูกอะ เราก็เลยใส่ถังไว้ ตอนนี้พอเราซื้อมา ซื้อมา เราซื้อยกแผงมา เป็นร้อยอะ เขาขาย ต้นละสองบาท เราก็ซื้อมา หลายปี เราไม่รู้ เราตอนแรกเราคิดว่าเป็น เป็น เป็นกิ่งตอนไง แต่มันไม่ใช่ ขายยกถาดเนี่ย เขาบอกขายยกถาด เราก็ไม่ ไม่รู้เนาะ เราก็ซื้อมาเลย ซื้อมาเสร็จแล้ว ก็มา มาวาง มาใส่ มาใส่กระถางเล็ก ใส่กระถางเล็กก่อน ใส่กระถางเล็ก เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไผ่ ไผ่ข้าวหลาม ไม่ใช่ไผ่หวาน อันนี้ไผ่ข้าวหลาม ไม่ ไม่ใช่เกือบสิบปี อันนี้เกือบ เกือบกี่ปีแล้ว ห้าปี ประมาณห้าปี ประมาณห้าปีค่ะ แล้วก็ เอามาวางไว้ตอนพอเรา พอเขา ให้เราปลูก เราก็เอามาลงดินนะคะ ตอนแรกเราอยู่ในกระถาง แล้วก็มาเอา เอามาลงดิน มาลงดินนี่ เกือบสองปี เกือบสองปีเรา เราก็ไม่ตัดไง เราก็ปล่อยมันเป็นพุ่มอยู่งั้นน่ะ เราก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็โต เดี๋ยวมันก็แตก เดี๋ยวมันก็ออกหน่อ เฮ้ย แต่มันไม่ใช่นะ พอเราตัดปุ๊บ เมื่อ เมื่อก่อนหน้าฝน เมื่อก่อนฝนตกเนี่ย เราก็เห็นว่ามันไม่ออกหน่อสักที เราก็เลยตัดออก เหลือกอละสามต้น ตอนแรกมันมีเยอะ มันมีเป็นกอๆเลย เอ่อ เรา เรามีคลิปอยู่ เดี๋ยวจะเอาคลิปย้อนหลังให้ดูนะคะ พอเราตัดปุ๊บ นี่ พอ ฝนตกบ่อยๆมันก็แตกมาแล้วทีนี้พอแตกมาต้นมันก็ใหญ่ขึ้นเออ คราวนี้เราก็รู้ทีนี้เราต้องตัดแหละเพราะถ้าเราไม่ตัดนี่ มันจะไม่แตกมันจะไม่มีหน่อจริงๆมันมันออกหน่อยากอะ แต่ถ้าเราตัดปุ๊บมันจะออกหน่อง่ายตอนนี้ก็นี่ ขึ้นมาสองหน่อแล้ว หน่อใหญ่ อืม หน่อก็ใหญ่อยู่นะหน่อแรกเขาก็ขึ้นมาแต่อันนี้อันนี้อันนี้ยังยังไม่ยังไม่โผล่ดินนะคะกำลังโผล่ดินขึ้นมา อันนี้กำลังโผล่ดินขึ้นมา พอเขามีหน่อใหม่เขาก็จะใหญ่ขึ้นนะเนาะเออตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเออเรา เราก็เลย นั่งรอนั่งรอเฉยอันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้พอเราตัดไปมันก็มันก็ขึ้นหน่อใหม่มาเต็มเลยเห็นไหม พอเราตัดออกก็พอขึ้นใหม่ลำมันก็ใหญ่กว่าเดิม ตอนแรกเราก็ตัดไป ทำโครงเนาะแต่มันเล็กไปมันก็ใช้ไม่ได้อะทีนี้เราก็ต้องรอให้มันโตหน่อย แต่เราก็ต้องตัดออกเราต้องตัดออกเอาไป ทำ ทำอะไรก็ได้อะที่แบบมัน เพราะยังไงเราก็ต้องตัด เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะ ทำ เกษตรหรือก็จะทำสวนผสมผสานนะคะขั้นแรกนี่เราต้องปลูกไผ่ก่อนเลยนะคะนี่ ปลูกไผ่ตรง ไผ่เลี้ยงนะ ไผ่หวานนะ ไผ่แต่ไผ่หวานนี่แนะนำว่าว่าอย่าอย่าปลูกนะคะเพราะว่า ถ้าปลูกก็ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆเพราะว่ามัน มันจะมี ตัวอะไรก็ไม่รู้มากินหน่อ มากินหน่อจะพาไปดูนะคะ อันนี้อันนี้ไผ่หวานอันนี้ไผ่หวานนะคะเราก็ตัดแล้ว พอเราตัดปุ๊บมันก็แตกหน่อมาเต็มเลยแต่ว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้ มากินหน่อหมดเลย เพราะมันหวานไงพอมันหวานมันก็เลยมากัดหน่อหมดเลยพอโมมา มันก็กัดหน่อไปหมดเลย อันนี้ถ้าเราดูแลดูแลไม่ดีนี่เราปลูกทิ้งไว้นี่ เราไม่ได้กินนะแต่ว่าถ้าไผ่พวกพวกไผ่ข้าวหลามไผ่ซางหม่นไผ่ ตรงไผ่เลี้ยงนี่ ปลูกแล้วไม่ต้องดูแล แค่ให้น้ำ ไม่ต้องฉีดยา ตอนนี้ก็ กำลังแตกหน่อ ตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลังแตกหน่อ นี่ กำลัง แตกหน่อขึ้นมาใหม่ ตอนแรกเราก็ตัด <coughs> ตัดเหลือแค่ห้าลำนะคะเนี่ย กำลังเล็กๆแต่ที่ขึ้นมาใหม่นี่เขาก็จะลำใหญ่อะ เขาจะลำใหญ่กว่าเก่า เราก็จะเห็นนะคะ เราก็จะเห็นความแตกต่าง ของลำไม้ค่ะ นี่ เพราะเรา จะใช้ลำ เราจะใช้ลำแต่เรา มันก็ มันก็ยังไม่พอนะ เพราะว่าปลูกไว้กอเดียวไง มันก็ไม่พอใช้ จริงๆแล้วถ้าเราจะใช้ลำเราต้องปลูกไว้สัก สามกอหรือห้ากอ ประมาณนี้ ถ้าเรากลัวรกเราก็ปลูกไว้สักห้ากอ แต่ถ้าเราไม่กลัวรกเราก็ปลูกไว้สักสิบกอ ปลูกแบบปลูกไว้ใช้อะ ปลูกไว้ใช้แล้วปลูก ปลูกไว้ใช้แล้วก็ปลูกไว้กินเนี่ยเนาะ ปลูกไว้ใช้แล้วก็ปลูกไว้กิน เพราะมัน มัน ถ้าเราทำเกษตรเราต้องใช้ไม้ แต่ที่เราต้อง ปลูกไผ่ที่เรา ใช้ไม้ได้อะ อืม อันนี้ก็ แนะนำนะคะ แนะนำไว้นะคะว่า <coughs> คือว่าถ้าเรามีไม้แล้ว มันก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าเราไม่มีไม้นี่เรา เราต้องไปซื้อสำหรับคนมีตังก็ไม่เท่าไหร่ อยากทำ อยากทำอะไรก็ทำได้หมดเลย แต่คนที่ มีงบน้อยนะคะ มีงบน้อยเราก็ต้องหาเสบียงของเราก่อนนะคะ อันดับแรกนี่ คือเราเนี่ยเราต้องปลูกไผ่ก่อนเลยนะคะ พอปลูกไผ่ ปลูกไผ่แล้วเราก็ปลูกกล้วยนะคะ เพราะเราจะต้องมี เสบียง ไว้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาชมมาดูนะคะ